เอาล่ะสวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับพี่จะมาสุ่มตู้ limited นะครับหรือว่าตู้ยูโน่นั่นเองนะครับด้วยงบ หมื่นหกพัน ticket นะครับหรือว่าหนึ่งการันตีนั่นเองเนาะซึ่งพี่ก็จะมาดูนะครับว่าในหนึ่งการันตีเนี่ยเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมจะรุ่งหรือจะร่วงเรามาดูกันเลยครับ ต้องนี่เลยร้านBew Pakorn มีบริการหลาย map มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครจาก map Toilet Tower Defense ตัวละคร map Skibidi Tower Defense หรือแม้แต่ ไอ ดี ไก่ตันประฟุตก็มีนะจ๊ะ วิธีเติมต่างก็แสนง่ายง่ายมีทั้ง True Money Wallet และธนาคารเลย บริการส่งไวไร้เกรียนแน่นอน ร้านเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวโอ้โหโคตรนาน ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะ <laughs> ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับ วันที่พี่เก็บครบแล้วนั่นเอง นี่เลย หมื่นหกพัน ticket โอ้โห บอกเลยว่าเก็บอย่างงานนะหูก็จะเก็บครบนั่นเองนะครับ ซึ่งพี่ก็ไม่รู้นะว่าใครเก็บอ่าเร็วขนาดไหนนี่คือแบบพี่ขนาดแลกอันนี้ทุกวันเลยเนี่ยเออนะครับ convert gem เป็น ticket เนี่ยตั้งนานนะกว่าจะได้ ซึ่งพี่ก็คงไม่ต้องแลกเพิ่มหรอกมั้ง พี่มีครบแล้วนั่นเองนะครับ นี่เลย <laughs> ก็คือได้หนึ่งการันตีนะเองก็หรือว่าได้การันตีว่าได้ยูโน่แน่ๆแหละเออนะครับ ซึ่งตัวที่พี่จะมาตามหาในวันนี้นะครับ ไม่ใช่ยูโน่แน่นอนนั่นเองเนาะเพราะว่าได้อยู่แล้วอ่ะเออจะเอาทำไมอีกแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ยูโน่ shiny ด้วยนะครับ ตัวที่พี่ตามหาจริงๆเลยก็คือ นี่เลยครับตัวหน้าตู้ แต่ต้องเป็นตัว shiny นะ <laughs> เออนะครับ เพราะว่าพี่อยากได้ cosmetic มาเนาะซึ่งร่างธรรมดาเนี่ย ถามว่ามันมันมันเท่ไหมก็ก็เท่นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่โชว์ให้ดูนะครับเผื่อใครยังไม่เห็นเอฟเฟกต์นะครับ อ่ะนี่นะครับ คือเอฟเฟกต์มันเท่อะดูดิดูดิเอฟเฟกต์ปีกมันเท่ๆมากดูดิโอ้โหถือดาบอย่างแอคเลยนะครับ แล้วก็ดูเอฟเฟกต์สีดำอ่ะคือแบบพี่ชอบมากเลยนะ เออดำแดงเนี่ยคือแบบมันค่อนข้างจะเท่มากเลยนะ แต่พี่ไม่แน่ใจนะครับว่าร่าง shiny เนี่ยมันจะเปลี่ยนตรงเอฟเฟกต์สีหรือเปล่านั่นเองนะครับ จากสีดำแดงอาจจะเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ แต่พี่อยากให้มันเป็นสีดำแดงว่ะ เออนะครับเพราะมันเท่อะเออนะครับ แล้วก็นี่แหละเหตุผลที่พี่อยากได้เจ้าตัวแอตตา shiny นั่นเองนะครับผมมา ก็ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าไหมเออนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนั่นเองครับไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวเราไปเจอกันครับก็ตอนประมาณครึ่งนึงนะครับ หรือว่าตอนที่ครบ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ แล้วก็เจอกันอีกทีหนึ่งประมาณ สองพัน นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวเกินเองเนาะเออนะครับอย่าพี่ลืมนี่เลยนะครับ เปิดน้ำยาก่อนนะครับ น้ำยาฟรีมันต้องใช้ประมาณกี่ขวดไว้เนี่ยเออได้ขวดละห้านาทีงอ ก็อ่าเปิดไปสักครึ่งชั่วโมงไหมไม่รู้นะครับว่าถึงหรือเปล่าแต่ก็เปิดเปิดก่อนเถอะนะครับ เรามีน้ำยาเยอะอยู่แล้วนะครับเลยตั้งสิบห้าขวดเนาะก็มานะครับ เดี๋ยวไปเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับมาอ่ะประเดิมเลยสิบแรกเฮ้ยไม่มีเสียงพี่ลืมเปิด <laughs> โทษโทษโทษพี่ลืมเปิดเสียงนะครับอ่ะเปิดแล้ว อืมเรียบร้อย เหลืออะไรอ่ะ ดังไปไหมพี่ว่าเปิดแค่หลอดเดียวพอละมั้งเออขีดเดียวพอละอ่ะรอบที่สอง ปึ๊บโอ้โหม่วง ม่วงหลอยเลยม่วงหลอย อุ้ยได้ shiny ด้วยนะครับแต่ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการ อ่ะรอบที่สามอุ้ยทองมาแล้วทองมา legend มา แต่ก็ shiny หรือเปล่า shiny เปล่าไม่ shiny แต่เป็น rare shiny โอ้โหจบเลยนะครับ อ่ะรอบที่สี่ รอบที่สี่เราก็ได้ทองอีกแล้วนะนี่ถือว่าดวงไม่แย่นะ ทองออกบ่อยอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้พี่ต้องการเงินมามากเลยดูเงินพี่ตอนนี้ มีแค่สองแสนโอ้โหบอกเลยว่าพี่เอาไปทำตัวหมดแล้ว เออนะครับอ่ะมาสุ่มกันต่อนะครับรอบที่เท่าไหร่วะรอบที่หกนะครับไปปึ๊บปึ๊บโอ้โหเกลือนะครับก็นั่นแหละนะครับเดี๋ยวเรา speed คลิปไปตอนที่ถึง หนึ่งพัน กันเลยดีกว่าครับไป ทุกคนดูนี่ครับ ระหว่างที่พี่สุ่มอยู่นั่นเองนะครับ ก็เกิดเรื่องไม่คาดฝัน นี่ ยูโน่มาได้ไงเนี่ยพี่ <laughs> มันคือแบบออกกันกับแบบการันตีด้วยนะเนี่ยดูดิ คือการันตีเนี่ยพี่ยังไม่ถึงเลยนะ พี่เหลืออีกตั้ง เก้าพัน กว่าตั๋วนั่นเองนะครับ ซึ่งแม่งออกก่อนการันตีนะครับ ออกก่อน หนึ่งพัน รอบอีกนะ โอ้โห พี่ ตอนอยากให้ออกนี่ไม่อยากจะออกหรอก <laughs> ตอนอยากได้ตัว secret ที่โอ้โหโคตรออกยากเลย ตอนที่แบบไม่อยากได้นี่ออกดีจังเลย <laughs> แล้วก็แล้วก็นี่นะครับได้ Jetfire Knight นะครับ มาอีก สี่ ตัวเนาะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าพี่มีของเดิมอยู่แล้ว หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับ ก็ได้เพิ่มเพิ่มอีก สี่ ตัวนะครับ ก็ถือว่าคุ้มไหมเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ตามจุดประสงค์ของเราเลยนะครับ นั่นก็คือ Jetfire Knight ร่าง shiny นั่นเองเนาะ เออ นะครับ พี่อยากได้ cosmetic เฉยๆนั่นแหละ นะครับ ไม่มีหรอก เพราะว่าร่างอย่างเงี้ยมันไม่แบบ เห็นว่ามันไม่มีให้ใส่ cosmetic นะครับ มันต้องแบบเป็นร่าง shiny อย่างอะนะครับ อย่างอันเนี้ย เออ นะครับ มันจะมี cosmetic ให้ใส่นั่นเองเนาะ เนี่ย เออ มันจะมี cosmetic ให้ใส่ใช่ไหม พวกร่างไชนง shiny นะครับ แต่ถ้าแบบร่างธรรมดานะครับ มันจะไม่มี อ่ะ อ่า ดูอย่างไหนเห็นปะมันไม่มีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นร่าง shiny นั่นเองนะครับ มา เฮ้ย แต่พี่อยากลองว่ะ อันนี้มันเท่ไหม โอ้ย โอ้โห เอฟเฟกต์โคตรธรรมดาเลย <laughs> ต้องอีโวก่อนปะมันถึงจะมีเอฟเฟกต์อ่ะ เออ นะครับ แล้วถ้าใส่อาวุธอ่ะ ใส่เป็นอาวุธมันจะมีอะไรเนี่ย รูปดาบ ปุ๊บ ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลย แค่ลอยได้เฉยๆ อ๋อ ไม่เห็นเฟี้ยวเลย <laughs> ใส่นี่เลยนะครับ ฟรีเลนกูดีกว่า ฟรีเลนรู้สึกว่าจะคุ้มสุดแล้ว ดูดิ โอ้โห เอฟเฟกต์ <laughs> นี่ขนาดแค่เป็นตัว mythic เนี่ย เอฟเฟกต์ไม่อย่างเวอร์นะครับ มา นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปสุ่มต่อกันดีกว่านะ ไป ก็ระหว่างที่พี่สุ่มไปสักพักเนี่ย บอกเลยว่าแม่งเกิดเหตุอุบัติเหตุอีกแล้ว <laughs> ตัวที่แม่งควรออกยากๆ แม่งออกอีกแล้วนะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะพอเดาได้นะว่าตัวอะไรนะครับ ก็ไปชมคลิปกันต่อได้เลยครับ ไป
A few moments later.
พี่ว่าไม่ใช่แล้ว <laughs> พี่ว่าไม่ใช่แล้ว ทุกคนดูนี่แป๊บนึงนะ <laughs> นี่เลย <laughs> เดี๋ยวนะยูโน่ มึงออกกันทำไมอีกตั้งสองตัว อูที่ขอให้ออกนี่ไม่อยากจะออกหรอกตัว secret แหมทีไม่ต้องการนี่ออกดีจังเลย <laughs> อันนี้ถึงการันตีแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าจะละ เหลือตั้งหกพันกันตัว มันก็ยังไม่ถึงการันตีเลยนะ ไม่ออกมาสองตัวเหรอ โอ้ที่อยากได้นี่ไม่ค่อยจะมาหรอกนะ เออ ทีแบบโกจงโกโจเนี่ยอยากได้จะจัดไม่อยากจะมา แล้วทูทีอย่างนี้ <laughs> ออกดีจังเลย แล้วแอตตา shiny กูมาอีกเนี่ย โอ้โห ไม่ออกเลยแอตตา shiny แม่งมีแต่ตัวธรรมดา เหลือจะเชื่อ ยูโน่ออกมาสองตัวแล้วแอตตาชัยนี่ไม่ยังไม่มาเลย <laughs> ฮัลโหลเกมนี่มึงตลกกับกูไม่ได้อะไหนๆก็ไหนๆแล้วขอ sell หน่อยละกันไอ้ตัวพวกนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะ sell ให้หมดเลย เอามาทำตังค์เอ้ยเดี๋ยวนะมีแค่นี้เหรอฮะหรือว่าช่องเก็บของพี่มันเต็มอยู่แล้ววะเออน่าจะใช่นะแล้วมันขยายได้ไหมเนี่ยไม่น่าจะได้นะครับอ่ะโอเคค่อยไปย่อยในอนาคตแล้วกันมานะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อเลยดีกว่านะครับไปอีกแปดสิบตัวอีกสิบรอบอืมโอเคม่วงลอยไปเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากที่สุ่มเสร็จนะว่าเราจะได้ตัวอะไรเพิ่มกันมาบ้างนะครับไป
このジョルノ・ジョバーナにはゆジョルノ・ジョバージョルノ・ジョバー。
เอ้ยทุกคนเหลือสามโลสุดท้ายเอามาขอหน่อยเถอะหน่อยยังไงขอหน่อยขอหน่อยพี่โอ้โหอ่ะเรียบร้อยนะครับหมดแล้ว <laughs> หมดตูดโอ้โหออกไหมเนี่ยเรียบร้อยไม่มีเลย <laughs> โอเคหมดแล้วนะครับหมดแบบหมดจริงๆแล้วนะครับเกมมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราได้ตัวอะไรบ้างเนาะก็นี่เลยนะครับแน่ๆก็คือยูโน่สองตัวนั่นเองนะครับซึ่งแม่งออกก่อนการันตี ออกก่อนการันตีนั่นเหลือจะเชื่อนะครับ แล้วก็ อ่า โอ้โห <laughs> ใช้นี่ไม่ได้อะเฮ้ย ถามจริง ใช้นี่ไม่ออกเลยโอฮัลโหล ตัวก่อนยังออกเลยนะ ไหนวะแป๊บนึงตัวก่อนเราสุ่มตัวอะไรไปวะ เออ พี่ก็ลืมแล้วเหมือนกันว่าตัวก่อนเราสุ่มตัวอะไรไปวะ เดี๋ยวเดี๋ยวจำก่อน เฮ้ย แต่พี่จำได้เราได้ใช้นี่ไม่ใช่เออไหนวะ ไหนวะเนี่ย เออ หรือว่าพี่ save ไปแล้ววะ เฮ้ย ตัวไหนวะเนี่ย อ่าไม่เป็นไรนะครับ พี่ลืมไปแล้วว่าพี่เอาตัวไหนมาวะนะครับอันนี้อยู่นี้ปะวะก็เหมือนกันหรือเปล่า เออ นะครับ เหมือนกันนะครับ อ่ะ มา นะครับ เราก็ผลประกอบการก็ถือว่าดีไหมอ่ะ มันไม่แบบเป็นไปตามจุดประสงค์เราดี เราจุดประสงค์เราก็คือแอตตาไชดี้ใช่ไหม แต่ก็ถ้าเป็นคนอื่นน่าจะดีใจนะ คือแบบได้ secret ตั้งสองตัว เออ นะครับ แล้วก็ออกก่อนการตีอ่ะ เออ นะครับ แล้วก็ได้อันนี้อีกเป็นขโยงเลย <laughs> ได้นี้เป็นกี่ตัวเนี่ย อ่ะ ไม่นับตัวหนึ่งนะ เพราะมีอยู่แล้วนะครับ หนึ่งตัวก็สามอ่ะ อันนี้แปด สิบ สิบเอ็ดตัวนะครับ โอ้โห ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มอยู่นะ หนึ่งการันตีนะครับ ได้ secret มาสอง ได้อันนี้มาอีก สิบเอ็ดตัวนั่นเองนะครับ ก็บอกเลยว่าคุ้มๆกันไปเลย อ่ะ มาไหนๆก็ได้มาแล้วนะ ซึ่ง อู้ เดี๋ยวนะ ค่าวางห้าร้อยอีกเหรอ ไม่ค่อนข้างจะถูกมากเลยนะ เออ แล้วก็ใช้อันไหนอีโวบ้างไหมเนี่ย อ่า แป๊บนึงนะ มันดูได้ไหม อ่าฮะ อ๋อ ใช้ผีเสื้อนะครับ ใช้ผีเสื้อ อีโว อีโวได้เลยไหมนะครับ พี่จะได้ อีโวไปเลย ผีเสื้ออยู่ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผีเสื้อมันอยู่ไหนวะ อ่า นี่นะครับ ใช้ โอ้ ก็ อ๋อ โอเคอยู่นะครับ ถือว่าใช้ไม่เปลืองเท่าไหร่นะ อ่ะ โอ้แต่ค่าคอร์สนี่ สี่หมื่นเลยนะ ค่อน <laughs> ข้างจะแพงอยู่นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ craft มาแล้วอันนึง ก็ไปสุ่ม stat หน่อยไหม เออ สุ่ม stat สักนิดนึงแล้วกันนะครับ เอ้ย เดี๋ยวค่อยสุ่มนะ เดี๋ยวค่อยไปอีโวแล้วกันนะครับ เพราะว่าพี่อยากได้ stat full S อ่ะ เออ นะครับ เพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาทำนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็สำหรับพี่นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ผลประกอบการก็โอเค แต่ไม่ค่อยเป็นไปตามจุดประสงค์เราเท่าไหร่แค่นั้นแหละ เออ นะครับ ไม่ได้ใช้หนี้เลย <laughs> ไม่ได้ใช้หนี้เลยสักตัวนะครับ โอ้โห ค่อนข้างจะน่าเสียดายนะ ก็เดี๋ยวพี่จะเอาตัวนี้ไป อีโว นะครับ แล้วก็เอามารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ก็น่าจะ อีโว เสร็จก็ โอ้โห กี่วันนะ ประมาณวันสองวันนะครับ กว่าจะไปปั้น stat กว่าจะไปปั้น buff อะไรอีกนะครับ ก็วันสองวันนั่นแหละกว่าคลิปจะออกมานะครับ แล้วก็นะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ ว่าคุ้มไหม <laughs> หนึ่งการันตีนะครับ ได้ที่สองตัวนะ สำหรับพี่ก็ ก็โอเค แต่แบบนะ ก็ยังงั้นอยู่อะ มันแบบไม่ได้คุ้มมากอะ เพราะว่ามันไม่ได้ตามจุดประสงค์พี่ดิ เออ แบบหงอยเลย <laughs> ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูยันจบคลิปนั่นเองนะครับ ถ้าใครดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ เออ นะครับ ฝากกดไลค์สักนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปของพี่ต่อๆไปนั่นเองนะครับ ถ้าใครกดแล้วก็ขอบพระคุณมากๆครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Audio Jungle.